ไปจักรยาน ไปจักรยาน จักรยานต่อล้อ จักรยาน ตามขึ้นนะมาลี ตามขึ้น โอ้
วะ
วิ่งแก้ผ้าไป
มันไม่แต่อยากไปเที่ยวแน่เลยบักน้อยๆนี่นะ มันจะให้พากัน
ทำไว้หลับตาเลย
ได้ต้องมองไปข้างหน้า เย้
ฟ้าไปคิดพี่ทางมองตรงไปเลยใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อมันต้อง มองตรงไปใช่ป่ะ
ใช่เราจะไปทางไหนเรามองไปทางนั้น
ป๊าป๊าเดี๋ยวพี่แทนจะเป็นรางวัลกับป๊าป๊า
หืม
ให้ จักรยานให้ป๊าป๊า
จริงเหรอ
จีสิ
โอเค
อันใหญ่เลยนะ
โอเคจักรยานคันใหญ่
ใช่ ครับอยู่ในช่อง Tkkiz พี่จะทำจักรยานให้ตรงนะครับ
ครับวันนี้พี่แทนจะมาฝึกปั่นจักรยานนะครับ
พี่จะฝึกจักรยานให้ได้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Tkkiz ครับ
วันนี้ครับพี่แทนก็จะมาปั่น ซ้อมปั่นจักรยานนะครับปั่นซ้อมปั่นสองล้อเป็นครั้งแรกนะครับ
จักรยาน ต่อแล้ว
มาดูกันว่าพี่แทนจะสามารถปั่นได้หรือเปล่า แต่กี้ครับน้องโซโซด้วยน้องโซก็จะหัดปั่นไถสกูตเตอร์นะครับ โอเคพี่แทนอายุเลยดีพร้อมยัง
ยังไม่พอต้องจับพี่ทาก่อน
โอเคไปจับไว้ให้
เอาแล้ว จับแป๊บเดียว
จะทรงตัวนะครับอันดับแรกต้องทรงตัวบนจักรยานให้ได้ดูนะครับจะทำได้หรือไม่
ไป เลย
ไปแล้ว เฮ้ยจริงด้วย
มาดูสิพี่อาทำได้แล้ว
ผมก็ต้องให้ป้าวิ่งตามนะครับ โอเค โอเคสำเร็จนะครับตอนนี้ทรงตัวได้แล้ว พี่แทนทรงตัวได้ <laughs>
แต่พี่ยังเลี้ยวยังไม่เป็น
เลี้ยวยังไม่เป็นนะครับ แล้วก็ฝึก
มา
ออกตัวเองด้วยนะ
ทรงตัวได้สบายสบายเลย
โอ้โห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  ดูดิ ปั่นได้แล้วนะ นี่แล้วจอดเองได้ด้วย เป็นไงบ้าง ฮะพี่แทน จะบอกอะไรกับมามิ บอกไงบ้าง
อามี พี่ยังโคตรเท่เลยถามพี่สามารถจอดได้ด้วย แต่พี่ยังโค้งไม่เป็นนะแต่พี่โค้ง ตรงเนี้ย
ตรงนี้ยังไม่เป็นเหรอ เฮ้ย <laughs> ฮ่า พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยมือขับให้เป็นก่อน เอาไปเลย
อุ้ย ว่าเป็น เดี๋ยวมาดูพี่แทน
ระวังชนน้องนะ
แม่จะเอาเนี่ย
<laughs> ลุยลุยลุย ฮ่า เออ
ว้าวพี่ก็พี่ทำได้แล้ว พี่ทำได้แล้ว
เจ๊
พี่ทำได้แล้วเจ๊จับฉันเจ๊ จับ แต่ถ้าพี่ก็พี่ทำตัวเองได้แล้วพี่ทำเป็นน่ะ
โอ้ยแดน
โคตรเก่งเลย อะไรเหรอ ว้าย โอ้ยไม่มีออกไปแล้ว มาเล่นด้วย ไม่เร็ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แทนคุณก็กำลังปั่นจักรยานอยู่นะครับกับ โซโซนะครับเล่นสกูตเตอร์ คลิปนี้นะครับพี่แทนก็ จะมาโชว์เทคนิคนะครับยืนปั่นจักรยานนะครับหลังฝึกเสร็จนะครับ หลังฝึกเสร็จโอ้โห โชว์ละโชว์ละปั๊บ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 เกือบล้มโอ้โห ก็ได้นะครับได้นิดหน่อย โอเคบอกไงเพื่อนๆบ้าง
ว่า
นะพูดกับเพื่อนๆว่าไงบ้างพี่แทน กับจักรยาน
โคตรเก่งเลย
ได้ แล้วก็เก่งเลย สามารถยืนได้ด้วยใช่ไหม โอเค
และขี่ได้ด้วยวะทำเปล่า
<laughs> ป้าต้องฝึก
ว่า ทำไม่เป็นใช่ไหม
<laughs> ครับ ไปได้นิดหน่อย
ว่าพี่ฝึกทุกๆวันนะครับ
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย ปิด
มาเร็ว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 จิ้ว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 มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 เดินมาเดินมาดืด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  ครับเพื่อนวันนี้พี่แทนตื่นแต่เช้านะครับมาซ้อมจักรยาน ไปกัน มี ชกต่อยมือ อันน่ะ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  ให้เกาหัวได้ด้วยเพื่อน <laughs> โอเค
อ๋อเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วให้พี่สาวมาเล่นกัน
โอ้โหมาแล้วครับตึ๊ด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 ทำได้หรือไม่อ้าว ว้าว เย้สำเร็จ ตึ๊ดตึ๊ด โอ้โหทำไมโหดขนาดนี้
<laughs>
อันนี้อันนี้